สวัสดีครับรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ อังคาร 15 สิงหาคม 2566 ครับ ตี 5:33 นาทีนะครับ ท่านอ่องท่านอ้น เดินทางกลับสหรัฐแล้วครับ ก็เรามาติดตามข่าวการให้สัมภาษณ์กันเลยนะครับ แต่ขอบคุณ ทุกสื่อสารมวลชนที่ผมจะนำข่าวมา รายงานท่านผู้ชมทุกท่านแฟนรายการทุกท่านครับ ท่านอ้นข่าวช่อง 8 ครับ ท่านอ้นฝากความในใจถึงคนไทย ประเทศไทยก่อนเดินทางกลับสหรัฐนะครับ
ผมมา7 วัน
ท่าน
8
ท่านอ่องเดินตามมานะครับท่านไม่ค่อยสบายนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านอ้นนะครับยกมือไหว้อ่อนน้อม
มากเลยที่มา ส่งเรานะครับก็ ไม่เป็นไรก็ ขอโทษนะครับมาดึกหน่อยก็ทุกคนก็อาจจะง่วงก็ขอบคุณมากครับที่มาส่งครับ
ต้องขอนั่งเพราะว่า
อ๋อครับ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 ก็
มีรอยเตอร์มีไทยรัฐครับ
อาทิตย์นี้ก็ค่อนข้างยุ่งเหยิงหน่อยนะฮะเราก็มาแค่ไม่กี่วันผมมา7 วัน 8 วัน น้องเขาก็มา3-4 วัน ก็เป็นอาทิตย์ที่ค่อนข้าง ไปค่อนข้างเร็วนะครับ มีหลายอย่างที่เราอยากจะทำอยากจะดูที่เมืองไทยแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ใจเรา ต้องการอยากจะเติมให้เต็มแต่เวลาก็น้อยเกินไปนะครับก็ตั้งแต่มาที่ประเทศไทยคราวนี้เนี่ยก็ได้ความรักความอบอุ่นจากทุกคนที่เราพบเจอนะครับก็ได้พบเจอกับคนไทยที่ หลากหลายวิถีชีวิต ก็ได้คุยกับเขา ค่อนข้างใกล้ชิดแล้วก็ได้เรียนรู้หลายอย่างเกี่ยวกับ เพื่อนชาวไทยของเราในประเทศนี้นะครับก็จะหลังจากที่ได้จากกันมานานเนี่ยก็ได้ เติมเต็มในหัวใจอีกทีหนึ่งอะไรที่มันเป็นช่องโหว่ในรูของหัวใจก็เติมเข้ามาให้เต็มนะครับก็เป็นความรู้สึกที่ดีเป็นอย่างมาก เราก็ ทำให้เห็นชัดเจนว่าประเทศไทยของวันนี้กับประเทศไทยของ27 ปีที่แล้วเนี่ย ก็เป็นที่ที่ต่างกัน นะครับที่อยู่ในความสนใจความทรงจำของตอนของผมตอนเด็กๆก็อาจจะไม่อยู่แล้วและมีอะไรใหม่ๆก็เข้ามาแทน ก็ไม่ได้แปลว่าเมืองไทยดีขึ้นหรือแย่ลง แต่มันแค่เปลี่ยนแปลงไป นะครับ ผมหวังว่าประเทศไทยเนี่ย จะเป็นประเทศที่มีแต่ความหวังชาวไทยมีแต่ความหวังความรักและความเคารพซึ่งกันและกัน จงให้เกียรติซึ่งกันและกัน จงฟังซึ่งกันและกัน ไม่ว่าเราจะเป็นใครก็ตาม ในเมื่อเราเป็นคนไทยเพื่อนพี่น้องชาวไทยด้วยกัน เราก็จะน่าจะให้เกียรติซึ่งกันและกันฟังซึ่งกันและกัน เรามีความรักซึ่งกันและกัน ใครผิดใจกันก็ขอให้ อโหสิกัน หันเข้ามาหากัน ผมสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณของ สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว สำนึกใน พระคุณของประเทศชาติ ดีใจที่เกิดมาในประเทศไทย คราวนี้ก็ ต้องจากไปอีกแล้วแต่ก็หวังว่าในอนาคตผมกับน้องๆจากครอบครัวก็จะได้กลับมาเยี่ยมเมืองไทยอีกคนหนึ่งนะครับ หวังหน้าว่าอีกไม่นาน ขอช่วงเราไม่อยู่นี้ก็ขอให้ทุกคนช่วยปกป้องรักษาประเทศไทยไว้ ให้เป็นประเทศที่ตั้งอยู่ได้บนความยุติธรรมความเสมอภาค รักกันสามัคคีกัน เราก็หวังว่าจะมาใหม่ภายเร็วๆนี้นะครับแล้วก็ คราวหน้าก็อยากจะมากราบสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากนะครับทุกคนครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับแล้วเจอกันใหม่นะขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่ แล้วเจอกันใหม่นะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณข่าวช่อง8นะ ดูก็รู้สึกน้ำตาซึมนะฮะ <coughs> ท่านน้องกลับมาใหม่
ให้เป็นประเทศที่ตั้งอยู่
14 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ข่าวเนชั่นนะฮะชาวไทยสุดปลื้ม ท่านอ้นอ่องกลับมา เดินทางใช้ในมาไทยใช้ชีวิตเรียบง่าย ก่อนกลับอเมริกาคืนนี้ โดยทั้งสองกลับมาอยู่เมืองไทยถาวรมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง
ผมก็บอกนักเรียนของผมว่าเนี่ยเราทุกคนต้องหาแรงบันดาลใจของเรานะครับ และพระราชบิดาเป็นแรงบันดาลใจของผมนะครับ ท่านก็ ทำทุนทำ scholarship ให้หมอให้แพทย์ ให้ประเทศของเรามีหมอที่ดีนะครับ ผมกล่าวนั้นเป็นแรงบันดาลใจ ตอนนี้ก็ทำ CMC หรือศูนย์การแพทย์จักรีวัชรที่อเมริกา แล้วผมก็บอกนักเรียนของผมเนี่ย ว่า พระราชบิดาเนี่ย เป็น influence ของผมนะครับ แล้วก็ผมก็อยากจะถ่ายทอดความรู้ทางด้านการแพทย์ให้นักศึกษาของผม เพราะว่าเนี่ย เราจะได้มีหมอที่ดีในอนาคตที่ดูแลคนไข้ของเราได้นะครับ วันนี้รู้สึกดีใจมากเลยนะครับ สวัสดีครับ
ก็จะอยากจะเอามาช่วยเหลือที่นี่อาจจะช่วยเลคเชอร์หรือว่าช่วยเป็นที่ปรึกษาอะไรของที่ เราเอาให้อีเมลไปซะแล้วก็เดี๋ยวก็ จะได้ติดต่อมาเองนะติดต่อมาเองแล้วทำ organize โอเค
พอดีอาจารย์ธวัชชัยก็เป็นรองผมแล้วก็เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนแพทย์ด้วยก็ได้ดูเรื่อง education
เราก็จัดการกับท่านผู้อำนวยการหาโปรเจกต์หาโปรแกรมอะไรต่างๆที่อยากทำได้แล้วโอเคครับ มาสอนนะคราวหน้ามาสอน ขออนุญาตเลยครับ
ที่เจอยังไง
ก็ดีใจครับดีใจปลาบปลื้มใจที่ได้เจอครับผม
อืม อยากจะให้อธิบายความรู้สึกว่าเมื่อเจอท่านแล้วเรารู้สึกไม่ได้เจอท่านนานนะ
ครับผม
การเห็นครั้งหน้าเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจที่เห็นพระองค์ท่านครับผม
ท่านได้มาทำอะไรบ้างครับ
ก็มาไหว้สมเด็จย่า มาไหว้พระบิดาครับผม
ปู่ท่านด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับสมเด็จย่า แล้วก็ในหลวงรัชกาลที่ 9ครับ ครับผม
ในฐานะที่เราเป็นคนไทยคนหนึ่งนะ
<laughs> ใช่ครับ
ที่เห็นพระองค์ท่านแล้วเนี่ยรู้สึกดีใจขนาด
ดีใจมากครับดีใจมากที่เห็นทั้งสองพระองค์ครับ
อืมเห็นว่าในภาพที่ปรากฏมาคุณพี่ก็ไปถ่ายภาพด้วย
ครับผม
ไม่เจอพระองค์มากี่ปีแล้ว
ก็ไม่เจอมานานแล้วครับไม่เจอมาหลายปีแล้วล่ะ
ในส่วนตัวก็ยังจงรักภักดี
ครับผมจงรักภักดีครับ
นะ ผม คือวานมาออกวทีเขตนะ ก็เลยรู้ข่าวว่าจะมีเสด็จมาแต่ไม่ทราบเวลาผมก็เลยไม่ได้มาเป็นช่วงที่ผมต้องมีคนเจ็บคนป่วยเยอะก็ทำงานอยู่ครับ
ความรู้สึกที่พระองค์ท่านกลับมาเมืองไทยมีความรู้สึก
ก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีและที่น่าภาคภูมิใจของประชาชนไทยที่ว่า พระองค์ท่านได้เสด็จกลับเมืองไทยนะอยากท่านอยู่ที่นี่เลยนะ ตอนนี้ก็ หลายพระองค์ก็ ย่ำแย่เหมือนกัน อยากท่านกลับมาอยู่เมืองไทย
ในความรู้สึกของเราแล้วเนี่ยเห็นสองพระองค์ท่านแล้วนึกถึงอดีตยังไงบ้าง
ก็ นึกถึง
แต่ก็อยากให้พระองค์
อยากท่านได้กลับมา ได้ มาดูแลประเทศคนไทยด้วยกันนี่แหละฮะถึงจะไม่ได้อยู่ใน เชื้อสายของพ่อของท่าน ขอจะกลับมาดูนะแบบอยู่เบื้องหลังก็ยังดีนะฮะอยากจะมาดูแลและสืบสานการ ทำงานการของคนไทยว่าทำแบบไหนแบบไหนนะสืบทอดต่อไป อย่างผมภารกิจผมคือ เชี่ยวเจ็บนะเจ็บคนตายฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ผมก็อยากทำสืบสานจากอาชีพตรงเนี้ยมอบอุทิศให้กับ ท่านในหลวงและพระองค์เจ้าทุกองค์ครับพระองค์ครับ
ก็คือเรายังเทิดทูนพระองค์ท่าน
ใช่ครับ
ชั่นครับ ครับเราไป ดูกันต่อนะครับตอนนี้ ถ้าพูดถึงไฟล์บินนี่ น่าจะเลยอินเดียแล้วนะครับถ้าท่านเดินทางนะครับ ถ้าออกประมาณ 2:00 นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอื่นๆต่อนะครับ อันนี้เท็จจริงประการใดไม่ทราบนะครับ ข่าวคนนี้บอกว่ามีการ พบ หม่อมเจ้าจุลเจิมเป็นการส่วนตัวอันนี้จริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ มีภาพท่านอ่องนะครับสมัยเป็นเด็กๆนะครับ 2:50 นาทีตอนนี้เครื่องบินของท่าน บินถึงไหนแล้วครับจากแอป Flight Radar 24 นะครับ ครับนี่คือแอป Flight Radar 24 นะครับเป็นแอปที่จัดการ track เครื่องบินนะครับว่า เครื่องบินเดินทางถึงไหนแล้วนะครับท่านบินด้วย Emirates Air นะครับเที่ยวบิน UAE 377 นะครับ377ออกจากกรุงเทพนะครับ on time เลย ตี 2:50 ครับนี่ครับบินออกจากสุวรรณภูมินะครับนี่ครับแล้วก็ตอนนี้ ก็อยู่อินเดียนะครับอยู่เข้าอยู่ในเขตของประเทศอินเดียละ เหลือเวลาอีก ท่านตอนนี้บินมาแล้ว2ชั่วโมง43นาทีนะครับ อีก2ชั่วโมง55นาที จะถึงดูไบครับแฟนรายการ จะถึงดูไบครับนี่รูทการบินของท่านนะครับ จะถึงดูไบ ถึงดูไบก็ประมาณ 5:46 ก็คงจะเปลี่ยนเครื่องนะครับ เปลี่ยนเครื่องที่ดูไบแล้วก็จากดูไบก็ บินข้ามไป นู่นนะครับไม่รู้จะเป็นแถวนี้หรือเปล่าแถวเนี่ยนิวยอร์กวอชิงตันเนี่ยครับ เนี่ยบินข้ามไปนะครับ ก็อีกสัก12ชั่วโมงมั้งบินจากดูไบไป ทางฝั่ง แอตแลนติกของสหรัฐนี่นะครับ นี่ครับแฟนรายการ ซึ่งแอปนี้เราก็สามารถ track ได้นะครับนี่ track ได้ ครับ อยู่ที่ความสูง 40,000 ฟิตนะครับนี่ ครับก็จากบ้านเมืองไป27ปีแล้วก็ มาอยู่ 3-4 วัน ท่านอ่องอยู่3วันท่านอ้นอยู่ สักอาทิตย์นิดๆนะครับ อันนี้ก็เดินทางกลับแล้วนะครับ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ safe trip ฮะ safe trip ครับ ก็ผมก็อยากจะแสดงความรู้สึกนิดนึงนะครับหลังจากที่ ได้ดูคลิปของ ท่านอ้น ที่พูด ให้สัมภาษณ์ก่อนกลับนี่นะครับ ก็ ผมอายุ51นะผมอายุ51ท่านอ้น42ก็ถือว่าเป็นเจเนอเรชันเป็นคนวัยเดียวกัน ตอนที่ท่านเป็นเด็กตอนที่ท่านบวชเณร เราก็เห็นภาพ ของท่านนะครับ ชีวิตดังดอกกุหลาบชีวิตแบบเป็นเจ้าชาย มากๆนะครับ ดูมีความสุข แต่เหตุการณ์ก็พลิกผันชีวิตของท่านก็ต้อง ลี้ภัยไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกาถึง27 ปีโอ้โหมันเป็น เวลาอะไรที่นานมากนะครับผมเคยไปอยู่อเมริกาแค่6 เดือนเนี่ยผมยังรู้สึกว่า เหงาแล้วก็อยาก กลับบ้าน เมืองไทยอบอุ่นนะครับแฟนรายการเป็นอะไรที่อบอุ่นมาก แล้วลองคิดดูว่า พี่น้องครอบครัวเนี้ย ครอบครัวของท่านอ่องและแม่ของท่านด้วยเนี่ย จากไปถึง27 ปี เป็นระยะเวลาที่ยาวนานมาก ถึงท่านไม่เป็น ลูกของพระมหากษัตริย์นะครับ แค่สตอรี่ว่า ไปอยู่เมืองนอกมา27 ปีแล้วกลับบ้านเนี่ยมันก็ทำให้รู้สึกว่าโอ้โห ทำไม ไปอยู่ยาวนานขนาดนั้น ถึงแม้ผมไม่ใช่ royalist นะครับไม่ใช่ royalist ไม่ใช่แบบ พวกสายกษัตริย์นิยมนะครับหรือนิยมเจ้าเนี่ย แต่ผมมีความรู้สึกว่า คน ที่เป็นราชวงศ์เป็นพระมหากษัตริย์เนี่ย เหมือนกับ พระครับเหมือนกับพระ พระก็คือคน พระก็คือคนนะครับ เหมือนสมเด็จพระสังฆราชอย่างเงี้ย สถาบัน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ใช่ไหมครับ ชาติศาสนาสมมติเรานับถือศาสนาพุทธเนาะ คนธรรมดาไปบวชเป็นพระ เราก็ให้ความเคารพ เราใส่บาตร เราถอดรองเท้า เราก้มลงไปกราบท่านกับ กราบเท้าท่าน เราให้ความเคารพเพราะว่าเป็น ตัวแทนของพระพุทธเจ้านะครับเนาะ สมเด็จพระสังฆราชอย่างเงี้ย ในหลวงก็ยังยกมือไหว้หรือแม้แต่ คนที่บวชเป็นพระนะครับ ใครก็ยกมือไหว้พระมหากษัตริย์ ก็ต้องยกมือไหว้นะครับอันนี้เป็น คล้ายๆสมมุติเทพ หรือแม้แต่ศาสนาคริสต์เนี่ย ก็ยังให้เกียรติแล้วว่าเคารพบาทหลวง เรียกคุณพ่ออย่างนี้นะครับ หรือ แม้แต่ศาสนาอิสลามก็มีโต๊ะอิหม่ามมีจุล ราชมนตรีอันนี้เป็นสิ่งที่ โลกสมมุติขึ้นแล้วก็ให้เกียรติ ครับ ผมมองอย่างนี้นะครับว่าสถาบัน พระมหากษัตริย์ในประเทศไทยซึ่งถึงแม้ว่า ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ มีความเห็น ที่จะต้องมีการปฏิรูปนะครับ ในเรื่องของแก้ไขมาตรา 112 ตามที่เป็นประเด็นทางการเมืองเนี่ย ท่านอ้นท่านอ่องเข้ามาเนี่ยความรู้สึกของผมนะ ผมรู้สึก ท่าน อบอุ่นดีนะ ท่านเป็น คนที่แบบ เป็นพระบรมวงศานุวงศ์อาจจะไม่มียศนะ แต่ว่าความรู้สึกของคนไทยเนี่ย ใกล้ชิดแล้วก็มีผลกับจิตใจมากผมยอมรับผม ก็เป็นนะ ก็อยากให้รู้สึกอบอุ่น แล้วก็ท่าน ทั้งสองพระองค์เนี่ย ที่เราเห็นแบบใกล้ชิดเนาะอีกสององค์เนี่ยก็ไม่ได้ใกล้ชิดมาก รู้สึกท่านคลองเขาเรียกอะไรคลองตน คลองตนจริยวัตร งดงามนะ ท่านชายอ่องเนี่ย พิสูจน์ไปแล้วนะครับว่าโอ้โห มีความรู้ ดีมากทางการแพทย์มีความรู้ขนาดที่ กล้าที่จะทำ YouTube สอน เป็นความรู้ที่หาดูยากนะครับ เพราะโรงเรียนแพทย์เนี่ยใครเขาก็ไม่ได้ค่อยทำ YouTube มาอธิบาย เป็นเรื่องเป็นราวยากๆนะ และท่านก็เป็นอาจารย์แพทย์แล้วก็ให้ความรู้กับคนไทยพยายามสอนพยายาม แนะนำ แล้วก็มีพวกนักศึกษาแพทย์ ส่งคำถามไปถามท่านท่านก็ เลคเชอร์ ให้ความรู้ผ่านทาง YouTube นะครับ แล้วอย่างท่านอ้นนี่ก็พูดออกมาจากใจเนาะแต่ละอย่างเนี่ยโอ้โหมันทัชมันสัมผัส ท่านบอกว่าอะไรนะท่านเป็นผู้ลี้ภัย ไปอยู่สหรัฐ ลำบากมากทำให้เราเข้าถึงความลำบาก เคยไปขายฮอทดอก เคยไปขาย เครื่องครัวนะครับ ชีวิตต้องดิ้นรนก็เลยเข้าใจชีวิตแล้วก็อยากจะช่วยเหลือ ผู้อื่นซึ่งตรงนี้มันเป็นอะไรที่ทัชมาก แล้วผมก็ได้ดู Netflix นะครับ ซีรีส์ Netflix เรื่อง The Crown เรื่อง The Crown เนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชินีอลิซาเบธซึ่งเป็นกษัตริย์ใต้รัฐธรรมนูญ ของประเทศอังกฤษ เรารู้สึกว่า เราอยากให้ ประเทศไทยเนี่ยเป็น คล้ายๆแบบอังกฤษนะครับแต่ไม่ต้องเหมือนมาก ซึ่ง สามารถที่จะ วิพากษ์วิจารณ์ได้ สามารถมาทำเป็นละครได้มาเป็นซีรีส์ได้ให้ สอนใจคนใน The Crown เนี่ย เรารู้เลยนะครับว่าในราชวงศ์วินเซอร์ของท่านเนี่ย มีเรื่องของชู้สาว คบชู้ ผิดลูกผิดเมียคนอื่น มีความเห็นแก่ตัว มีเรื่องการเมือง เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เจ้าฟ้าชายชาลเนี่ยผมดูใน The Crown เนี่ยรู้สึกโอ้โหทำไม เป็นผู้ชายที่แย่มากนะ เราเห็นงั้นเราเห็นอย่างนั้นแล้วก็เรารู้สึกว่าเอ้า ทำไมที่อังกฤษเนี่ยสามารถนำเรื่องราวเหล่านี้มา นำเสนอได้หรือแม้แต่ เจ้าฟ้าชายชาลมีปัญหาครอบครัวกับไดอาน่าเจ้าหญิงไดอาน่าอยากจะ หย่าก็หย่าไม่ได้ เราเห็นความทุกข์ของ พระราชินีอลิซาเบธ ในปัญหาครอบครัวต่างๆที่เกิดขึ้นปัญหาของประเทศ ผมก็เลยรู้สึกว่า โอ้โหท่านเข้มแข็งมากนะ ในการที่จะรักษา ระบอบกษัตริย์แล้วก็ครองตน แบบกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญ ก็รู้สึกตอนนี้ท่านอ้นท่านอ่องกลับไปแล้วทั้งหมดที่มาเนี่ยที่ผมพูดเนี่ยก็คือ ผมก็รู้สึกอบอุ่นนะครับ และอย่างไรก็ตามเนี่ย ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งก็คือว่า สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย ก็มีมาตั้ง700ปีเนาะกลมๆนะ 700-800 ปีแล้วใน ราชวงศ์จักรีเนี่ยที่ตั้งขึ้นมาเนี่ย หลังจากพระเจ้าตากสินเนี่ยนะครับ และหลังจากอยุธยา ล่มสลายไปเนี่ย ก็มีถึง240ปีนะครับ240ปี เพราะฉะนั้นคนไทยจะใกล้ชิดเหมือนกับสถาบันกษัตริย์เหมือนกับ ใกล้ชิดเหมือนกับศาสนาพุทธนี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่แปลกใจนะ ที่ว่าทำไม ท่านอ้นท่านอ่องเข้ามาเนี่ยจะรู้สึกอบอุ่นนะครับ รู้สึกอบอุ่น เพราะว่าท่านก็ครองตนดีนะและ ผมว่าคนไทยหลายคนเห็นอกเห็นใจนะครับที่ ในชีวิตของท่านที่ประสบชะตากรรม เราก็ยังไม่ได้เห็นภาพ กลับมาเมืองไทย ไปกราบย่ากราบพ่อเจอพี่เจอน้อง เจอแต่ประชาชนแต่ว่าไม่ได้เจอ ญาติพี่น้อง ที่ใกล้ชิด นะครับ ตรงนี้ก็เลยทำให้คน ไทย มีความเห็นอกเห็นใจท่าน อย่างไรก็ตามนะครับถ้ามองในเชิงการเมือง เชิงราชการเมืองในราชสำนัก นี่ก็เป็นการเมืองอย่างหนึ่ง นะครับผม ซึ่งในราชสมบัติใน ราชสำนักในเรื่องของราชบัลลังก์ เรื่องการสืบสันตติวงศ์เนี่ยเป็นเรื่องของ อำนาจ แล้วราชบัลลังก์นี่ก็เหมือนกับ ทรัพย์สิน เหมือนกับมรดกอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็มีพระราชอำนาจอยู่ในนั้นด้วย นะครับผม ก็ อย่างไรก็ตามนะครับก็ ต้องติดตามกันต่อไปเพราะว่าในเรื่องของการเมืองราชสำนัก เมื่อมีเกี่ยวข้องกับการเมืองแล้ว ก็จะต้องเกี่ยวข้องกับ ชีวิตของคนไทย ทุกคนที่อยู่ในประเทศนี้ เพราะ พระราชอำนาจนำ ของพระมหากษัตริย์มีผล กับการเมืองไทย อย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้และเราก็เห็นมาแล้ว ตั้งแต่ สมัยราชวงศ์จักรีจนมาถึง สิ่งที่ใกล้ชิดเรามากคือร.9 ร.10เนี่ย เราเห็นเรื่องของ อำนาจต่างๆที่เกิดขึ้น เราเห็นประชาธิปไตยที่ยังไม่มั่นคง น่าสนใจมากครับน่าสนใจมากเรื่องราวเหล่านี้นะครับ ก็อยากให้ แฟนรายการได้มองเปรียบเทียบนะครับได้มองเปรียบเทียบเป็นเรื่องทางวิชาการ เป็นเรื่องของรัฐศาสตร์ เป็นเรื่องที่คนไทยทุกคน จะต้องศึกษากันไม่ได้มองแต่ว่าจะเป็น หมิ่นหรือว่าเป็นเรื่องของ112นะครับ จริงๆแล้ว ถ้าเอาจริงๆแล้วเป็นสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ตามรัฐธรรมนูญ และ เป็นสิทธิมนุษยชนอย่างหนึ่งนะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ซึ่ง จริงๆจริงๆถ้าศึกษาไปลึกๆจริงๆเนี่ย วันข้างหน้าเนี่ย ประเทศไทยจะเป็นสาธารณรัฐหรือ เป็นระบอบรัฐสภาภายใต้พระมหากษัตริย์เนี่ย มันก็ยังเป็น อนาคตวันข้างหน้าที่ คนในประเทศคนไทยทุกคนจะร่วมกัน ตัดสินใจนะครับจะร่วมกันตัดสินใจว่าเราจะเลือก operating system ระบบปฏิบัติการ ของประเทศไทยเป็นอย่างไรเหมือนกับเราเลือกใช้ iOS กับ Android อย่างเงี้ยนะครับ ว่าใครชอบแบบไหน ระบบประธานาธิบดีก็เป็นอีกแบบหนึ่งระบบรัฐสภาก็เป็นอีกแบบหนึ่ง นะครับ แต่ทุกอย่างที่ ท่านอ้นท่านอ่องมาแล้วเราเห็นอยู่เนี่ย ในคลิปเนี่ยก็คือเรื่องของการเมืองใน ราชสำนัก ในแบบ 2566 ครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับ สวัสดีครับ